สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่3ถึง16 มกราคมนะครับ ของชาวราศี กรกฎเนาะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรัก จะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ และชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้วนะครับ ก็ให้รบกวนไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกรากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับขอให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกรกฎว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในอดีตที่ผ่านมาคุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วล่ะหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic ความสัมพันธ์ที่มันแย่ความโกหกหลอกลวงความไม่ดีทุกอย่างคุณตัดสินใจชับมาเลยนะในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณก็ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรปล่อยให้คนคนนั้น จะทำอะไรก็เรื่องของเขาฉันไม่สนใจแล้วฉันไม่เอาแล้วฉันพอแล้วฉันเข็ดแล้วแต่เขาเองอ่ะกลับมารู้สึกผิดรู้สึกเสียดายคุณเกิดขึ้นในวันที่คุณรู้สึกไม่เอาเขาแล้วจริงๆนะครับ นี่คือในอดีตที่ผ่านมาแล้วช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ2 มกราคมเนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันเนี่ยเขาเองคนนั้นก็พยายามกลับมาวนๆเวียนๆในความสัมพันธ์ของคุณอยู่แต่คุณก็รู้สึกว่า กลับมาวนเวียนแต่เขาก็ยังทำตัวไม่ดีนะเพราะคุณยังได้ข่าวคราวที่เขาทำตัว นู่นนี่นั่นไปมีคนนู้นคนนี้หรือทำอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคอยู่หรือนิสัยยังเหมือนเดิมอยู่นะเรื่องใดเรื่องนึงเกิดขึ้นมันทำให้คุณรู้สึกว่า ก็ไม่เอาอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมฉันก็ไม่เอาแล้วจริงๆฉันก็ตั้งกำแพงสูงเลยไม่ว่าเขาจะมาไหมไหนฉันตั้งกำแพงไม่เปิดรับเขาเข้ามาในใจนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองก็ไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาแล้วล่ะเพราะคุณค่อนข้างเข็ดอะเข็ดกับคนคนนี้นะครับแล้วก็คุณก็มองว่าเขาก็ไม่ได้ปรับปรุงนิสัยไม่ได้ปรับเปลี่ยนนิสัยเลยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยฉะนั้นฉันเองก็มีสิทธิ์เลือกทางเดินอื่นที่มีความสุขอาจจะไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือไปสนใจ กับคนใหม่ๆที่เข้ามาฉะนั้นฉันมีสิทธิ์เลือกค่ะฉันกลับไปเหมือนเดิมฉันไม่เอาแล้วฉันกลัว ความรู้สึกเก่าๆที่มันต้องทรมานความเสียใจแบบนั้นฉันไม่เอาแล้วนะครับ แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ค่อนข้างเสียดายแล้วก็รู้ว่าคุณค่อนข้างปิดใจแล้วก็ไม่เปิดใจให้เขาเลยเขารู้ไหมเขารู้ดีแต่ว่าเขาเองก็ยังอยากขอโอกาสคุณให้คุณเปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่งเขาเหมือนสัญญาว่ากับตัวเองว่าถ้าเกิดครั้งนี้คุณเปิดใจเขาจะพยายามทำดีกับคุณเต็มร้อยแต่เพียงแต่ว่า เขาเองก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดไว้ในใจเนี่ยที่จะทำให้คุณเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสทำให้คุณได้หรือเปล่านะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่3ถึง9มกราคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่10ถึง16มกราคมเนาะ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้แต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะ มาดู3ถึง9มกราคมหมดเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย3ถึง9มกราคม ช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายกับเรื่องตัวเองเรื่องนู้นเรื่องนี้ซึ่งต้องจัดการ เยอะแยะไปหมดเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวเนาะแต่ก็ทำได้ไหมเหนื่อยหน่อยแต่ก็ทำได้ออกมาค่อนข้างดีส่วนในเรื่องความรักเนี่ยนะคุณยังก็เหมือนเดิมยังยึดติดว่าไม่เปิดใจให้เขาเพราะคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วฉันห่วงอะ ห่วง เขาเรียกอะไรนะห่วงความเป็นส่วนตัวแล้วอะนะไม่อยากเอาความรู้สึกดีๆความจริงใจเนี่ยไปมอบให้คนที่ไม่ค่อยเห็นค่า ไปมอบให้เขาคุณให้เขาอะเขาก็ไม่ได้เห็นค่าอะไรเลยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ฉะนั้นคุณเองไม่ค่อยเปิดใจแต่เขาเองอะ ช่วงนี้จะพยายามแสดงความจริงใจเนาะ ในหลายๆท่านเลย60กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะพยายามมาพูดคุยทำอะไรดีๆกับคุณเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่อีก40%เนี่ยเขาไม่กล้ามาพูดคุยโดยตรงแต่เขาจะพยายามสื่อสารมาทางใดทางหนึ่งกดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์มาเป็นถ้อยคำหวานๆหรือถ้อยคำดีๆเพื่อสื่อสารถึงคุณเกิดขึ้น แล้วก็ 10-16 มกราคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 10-16 มกราคมช่วงนี้คุณก็เหมือนเดิมนิ่งกับเขามากๆเลย นิ่งเงียบจนเขารู้สึกว่า คง ทำไมทำอะไรก็ไม่คุณก็ไม่เปิดใจให้เขาสักทีนะไม่เปิดใจไม่ มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นสักทีเนี่ยเขาเองอุตส่าห์รออย่างคาดหวังมาช่วงระยะเวลาหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแต่จริงๆคุณเอง ค่อนข้างปิดใจอย่างหนาแน่นมากๆเลยอะนะแล้วก็รู้สึกว่าไม่เอากับคนคนนี้แล้วจริงๆอะใจคุณค่อนข้างปิดตายมากๆแต่เขาเองอะพยายามเนาะพยายามทำทุกอย่างจนช่วงนี้เขารู้สึกเหนื่อยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะควรจะทำต่อไปดีไหมเนาะมันมีคำถามเกิดขึ้นมาเหมือนกัน ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า